Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ได้เวลามาพบกันเช่นเคยกับ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ 5 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9:35 น.ค่ะ ช่วงแรกวันนี้นะคะ เราจะไปชมบรรยากาศงานวันทหารผ่านศึกประจำปี 2557 ในช่วงสีสันแห่งกองทัพค่ะ
สีสันแห่งกองทัพ สนับสนุนโดย
All New Corolla Altis So Excited ยากที่สุดคือหยุดความเร้าใจ สีสันแห่งกองทัพวันนี้ เราเก็บภาพวันดอกป๊อปปี้บานมาฝากกันค่ะ ซึ่งวันที่ 3 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เป็นวันทหารผ่านศึก ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ก็มีกิจกรรมการขายดอกป๊อปปี้กันอย่างคึกคักค่ะ โดยมีผู้ประกาศข่าวททบ 5 นำโดยอันมนัสตั้งสุข มิ้วเข็มมาสอนหนูขาว และบุญธลิกาเอี่ยมคงศรีร่วมขายดอกป๊อปปี้ให้แก่เจ้าหน้าที่ และผู้บริหารททบ ซึ่งถือเป็นกิจกรรมที่ททบ 5 ช่วยเหลือสนับสนุนกิจกรรมขายดอกป๊อปปี้ มูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึก ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเป็นประจำทุกปีค่ะ นอกจากนี้ก็ยังได้เดินทางไปขายดอกป๊อปปี้ในออฟฟิศใกล้กับททบ 5 เรียกได้ว่าได้รับการตอบรับจากทุกคนเป็นอย่างดี ร่วมอุดหนุนช่วยเหลือซื้อด้วยบริจาคด้วยเป็นจำนวนมาก รายได้ทั้งหมดจะถูกนำไปช่วยเหลือครอบครัวทหารผ่านศึกที่เสียชีวิตหรือทุพพลภาพ จากการปฏิบัติหน้าที่ราชการสนาม เมื่อซื้อแล้วทุกคนจะได้ระลึกถึงดอกป๊อปปี้ที่เป็นอนุสรณ์และวีรกรรมทหารผ่านศึก สีแดงของดอกไม้นี้เปรียบเสมือนเลือดแดงของทหารที่ได้เสียสละร่วมรบเพื่อประเทศชาตินั่นเองค่ะ
ถึงแม้ว่าจะเสียสละให้บ้านเมืองของเราเพื่อประเทศของเรา พวกเราก็ยังเป็นกำลังใจให้ที่เสียสละทำงานให้แก่ประเทศชาติของเรา ขอเป็นกำลังใจให้ทหารทุกคนนะคะ สู้ๆค่ะ
เราก็รู้สึกว่าได้ดีใจค่ะที่ได้ซื้อดอกป๊อปปี้ช่วยพวกทหารผ่านศึกด้วยนะคะ อย่างน้อยเราก็เป็นกำลังใจให้ท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
ต้องขอขอบคุณทหารทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เสียสละปกป้องประเทศ แล้วก็ยังช่วยดูแลความสงบในบ้านเมืองให้กับพวกเราทุกคนนะคะ เสียสละเวลาแล้วก็ความเป็นส่วนตัวไม่ได้อยู่กับครอบครัวนะคะ เพื่อความสงบสุขของบ้านเมือง แล้วก็ความสงบสุขของคนในประเทศทุกคน ขอบคุณมากค่ะ
Hotline Thailand.
Hotline Thailand.
และช่วงนี้นะคะเรามาชมท่าบริหารร่างกายเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บข้อมือจากการออกกำลังกายกับ Today Warming ในช่วงข่าวดีมีให้ดูค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบัวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับ Today Warming ที่เล็งเห็นความสำคัญของคุณภาพชีวิตและสุขภาพ โดยกรมพละศึกษาค่ะ ในครั้งที่แล้วนะคะบัวได้พูดถึงวิธีการรักษาอาการบาดเจ็บข้อมือที่เกิดขึ้นจากการออกกำลังกายไปแล้วสำหรับวันนี้บัวจะมาแนะนำท่าบริหารเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บข้อมือจากการออกกำลังกายกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มบริหารนะคะ ต้องแน่ใจก่อนค่ะว่าไม่มีอาการบาดเจ็บมากแล้ว โดยเริ่มจาก 1. มือถือดัมเบลหรือขวดน้ำไว้ขณะเคลื่อนไหว ลักษณะกระดกข้อมือขึ้นลง บิดเอียงข้อมือไปด้านนอกและด้านใน ทำซ้ำ10 ครั้งต่อเซต วันละ 3 เซต 2. มือถือดัมเบลหรือขวดน้ำไว้ขณะเคลื่อนไหว ในลักษณะคว่ำมือและหงายมือ ทำซ้ำ10 ครั้งต่อเซต วันละ 3 เซต 3. มือกำลูกบอล ลูกเทนนิส หรือดินน้ำมัน บีบให้แน่นมากที่สุด สลับกับคลายออก ทำซ้ำ10 ครั้ง เป็นยังไงบ้างคะสำหรับท่าบริหารเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บข้อมือที่เกิดขึ้นจากการออกกำลังกาย ที่โบนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมกันนะคะ ขอขอบคุณกรมพละศึกษาปรารถนาให้คนไทยมีสุขภาพดี พบกับบัวและ Today Warming ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นลำน้ำสายหลักของประเทศไทยผ่านประวัติศาสตร์มายาวนานหลายร้อยปี และเป็นหนึ่งเส้นทางเดินทัพกู้อิสรภาพสมัยกรุงศรีอยุธยา ด้วยเหตุนี้กลุ่มบริษัทเพตรากรุ๊ปนำโดยนายอนันต์เพตราได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี และประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมใจการจัดโครงการบำเพ็ญกุศลศพไร้ญาติในลำน้ำเจ้าพระยา โดยงานนี้จัดขึ้นที่วัดโบสถ์จังหวัดปทุมธานี เริ่มที่พิธีทำความสะอาดกระดูกศพไร้ญาติที่ได้เชิญขึ้นมาจากใต้แม่น้ำเจ้าพระยาช่วงที่ไหลผ่านอำเภอสามโคกมีจำนวน 40 โครงกระดูก และมีพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่ออุทิศดวงวิญญาณที่ล่วงลับ ในประเพณีพิธีทางพุทธศาสนา และพิธีประเพณีแบบของชาวจีน พร้อมด้วยการนิมนต์พระสงฆ์จำนวน 99 รูป ลงเรือเพื่อสวดเจริญพระพุทธมนต์ไปตลอดลำน้ำจากท่าเรือ วัดน้ำวนอำเภอเมือง ไปจนถึงท่าเรือวัดโบสถ์อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี ซึ่งตลอดเวลาที่เรือแล่นผ่านก็มีชาวบ้านสองฝากฝั่งแม่น้ำมาร่วมอนุโมทนาบุญ สร้างความอิ่มอกอิ่มใจและอิ่มบุญกันทั่วหน้า
ซึ่งถือว่าเป็นงานกุศลครั้งยิ่งใหญ่ของจังหวัดปทุมธานีอีกครั้งหนึ่งที่เกิดจากความร่วมมือของทุกฝ่ายในการที่จะนำศพไร้ญาติซึ่งไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน ที่เคยทำมาก่อนที่จะนำศพไร้ญาติซึ่ง จมอยู่ในลำแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นระยะเวลานานมากนะครับซึ่งไม่อาจจะบอกได้ว่า100 ปี 200 ปีนะครับจำนวน 40 กว่าศพนะครับได้ขึ้นมาแล้วก็เพื่อมาบำเพ็ญกุศล ตามหลักพุทธศาสนาต่างๆนะครับเพื่อให้ ท่านจะได้ ไปสู่สุคตินะครับตามพุทธศาสนาของเราเราเชื่อว่าหลังจากที่บำเพ็ญกุศลหรือ ฌาปนกิจเขาแล้ววิญญาณเขาจะได้ไปสู่สุคติ
ทำดีมีคนรู้สนับสนุนโดย Superb We Know Better ผู้นำความรู้ด้านสุขภาพและผลิตภัณฑ์เพื่อการชะลอวัย
ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการ Hotline Thailand ย้อนหลังได้ที่ Facebook/Hotline Thailand หรือว่าทาง YouTube ก็ได้เช่นกันนะคะ และทั้งหมดนั่นก็คือ Hotline Thailand ในวันนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าและผลิตภัณฑ์ Superb ที่ให้การสนับสนุนรายการ และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเรามาตลอดค่ะ พบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบ 5 ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand.
ทุกข่าวคือความจริง